สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางศิริพร สิงห์เครือ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองไม้สอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม เรียนคณะกรรมการประเมินรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนครั้งที่ สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดิฉันได้ส่งประกวดประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม พี แอล ซี ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันวิทยาศาสตร์มีความสำคัญต่อมนุษย์และสังคม เพราะเรานำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไปใช้ในการประกอบอาชีพ และใช้ในการดำรงชีวิต ช่วยให้เกิดองค์ความรู้และความเข้าใจในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ทำให้มนุษย์มีกระบวนการคิดที่เป็นเหตุเป็นผล คิดอย่างสร้างสรรค์ มีทักษะในการค้นคว้าหาความรู้ และแก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบ ใช้ประจักษ์พยานที่ตรวจสอบได้ในโลกปัจจุบัน ผู้เรียนจึงจำเป็นต้องได้รับการพัฒนา และเป็นผู้รู้ในด้านวิทยาศาสตร์ แต่จากการจัดการเรียนรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น พบว่าผู้เรียนมีอาการเบื่อหน่ายและไม่สนใจเรียน และมักพูดคุยกับเพื่อนในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาการเรียน และพบว่านักเรียนสามารถตอบคำถามในส่วนเนื้อหาของการทดลองได้ เพราะผู้เรียนนำประสบการณ์ตรงจากการลงมือปฏิบัติจริงมาตอบคำถาม แต่เมื่อถามในเนื้อหาวิธีการบรรยายในห้องเรียน นักเรียนส่วนใหญ่จะตอบคำถามไม่ถูกต้อง ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำลง จึงได้นำข้อมูลของปัญหาเข้าสู่กระบวนการ พี แอล ซี ในระดับโรงเรียน โดยการรวมกลุ่ม พี แอล ซี ค้นหาปัญหา ความต้องการ ออกแบบกิจกรรมการแก้ปัญหา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำสู่การปฏิบัติ และการสะท้อนผลเพื่อนำสู่นวัตกรรม Best Practice จากปัญหาดังกล่าว จึงได้นำแนวคิดวิธีการสอน Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามทฤษฎีการสร้างสรรค์ทางปัญญา ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา ลงมือปฏิบัติจริงผ่านสื่อเทคโนโลยี ครูผู้สอนเป็นผู้กระตุ้นและแนะนำ การสร้างนวัตกรรมส่งเสริมกระบวนการ พี แอล ซี การจัดการเรียนการสอน Active Learning โดยใช้รูปแบบการสอน เอ ที ซี Model เป็นนวัตกรรมการสอนที่เกิดจากการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี สู่ห้องเรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ แลกเปลี่ยนความรู้ และสร้างความรู้ด้วยตัวเอง ซึ่งตอบสนองต่อทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รูปแบบการสอน เอ ที ซี Model มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ สาม ขั้นตอนดังนี้ เอ การเรียนรู้แบบวิเคราะห์วิดีโอ คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้ดูวิดีโอ แล้วให้ผู้เรียนแสดงความคิดเห็น หรือสะท้อนความคิด โดยวิธีการพูดโต้ตอบกัน การเขียน การร่วมกันสรุป ที การเรียนรู้แบบแลกเปลี่ยนความคิด คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนคิดเกี่ยวกับประเด็นที่กำหนด จากนั้นให้แลกเปลี่ยนความคิด และนำเสนอความคิดเห็นต่อผู้เรียนทั้งหมด ซี การเรียนรู้แบบแผนผังความคิด คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนออกแบบแผนผังความคิด เพื่อนำเสนอความคิดรวบยอด และความเชื่อมโยงกันของกรอบความคิด แล้วนำเสนอผลงานต่อผู้เรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนคนอื่นได้ซักถาม และแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม ผลที่เกิดจากการใช้นวัตกรรม เอ ที ซี Model ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทุกคน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัล โครงงานวิทยาศาสตร์ โครงงานคณิตศาสตร์ ในระดับเขตพื้นที่ และรางวัลสวดมนต์หมู่สรพัญญะในระดับภาคของคณะสงฆ์ ดังนั้นนวัตกรรมรูปแบบการสอน เอ ที ซี Model จึงเป็นการเรียนการสอนที่ช่วยให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนสูงขึ้น และผู้เรียนมีความพึงพอใจในรูปแบบการสอน เอ ที ซี Model นวัตกรรมนี้ได้ผ่านการตรวจสอบด้านเนื้อหาและโครงสร้างจากผู้เชี่ยวชาญ ประโยชน์ของนวัตกรรมส่งเสริมกระบวนการ พี แอล ซี การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้รูปแบบการสอน เอ ที ซี Model มีประโยชน์ต่อบุคคล หน่วยงาน ชุมชน หรือวิชาชีพ ในด้านการพัฒนาการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สู่คุณภาพการจัดการเรียนรู้ การเผยแพร่ผลงานนวัตกรรมส่งเสริมกระบวนการ พี แอล ซี การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้รูปแบบการสอน เอ ที ซี Model เผยแพร่เป็นเอกสารให้กับครูในโรงเรียน เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน เผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ Facebook และงานนิทรรศการของโรงเรียน และได้รับการคัดเลือกเป็น Best Practice การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จากเพื่อนครูในกลุ่ม พี แอล ซี ดิฉันนางศิริพร สิงห์เครือ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองไม้สอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินผลงานรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ทุกท่าน สวัสดีค่ะ